ปล่อยให้จักรวาลจัดการสิ่งต่างๆให้กับเรา ด้วยการพูดกับตัวเองดีๆ พูดในสิ่งที่เราต้องการในชีวิต สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ ด้วยคำพูดของตัวเรา สวัสดีค่ะพบกับพี่แอลนะคะ Awaken Me กับ Daily Awakening เสียงที่มาปลุกทุกคนให้ตื่น แล้วเรามาเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เจอกันทุก หกโมงเช้านะคะ พลังของคำพูดทุกคำที่เราพูดกับตัวเอง ทุกขั้นตอนที่เราทำซ้ำๆ คือการส่งแรงสั่นสะเทือนเข้าไปในจักรวาล ลองจินตนาการถึงพลังที่เราส่งออกเมื่อเราพูดคำพูดเหล่านี้ ถูกเติมเต็มด้วยอารมณ์และความเชื่อ พวกเราหลายคนต่างพูดเชิงลบกับตัวเอง เราย้ำซ้ำๆกับตัวเองว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้ หรือสิ่งนี้ยากเกินไปสำหรับฉัน สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจก็คือคำพูดซ้ำๆเหล่านี้ทำให้เราดำดิ่งกับความเชื่อว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในใจของตัวเอง และสร้างความเป็นจริง ให้เกิดขึ้นตามนั้น แต่ลองคิดดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราเปลี่ยนคำพูดที่มีกับตัวเอง ฉันสามารถเอาชนะอุปสรรคอะไรก็ได้ หรือทุกความท้าทาย ทุกความท้าทายเป็นโอกาส ความแตกต่างของคำพูดเหล่านั้นคือการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน และทัศนคติที่มีต่อเรื่องนั้นๆ และมันจะทำให้เราเห็นว่าความจริงที่เราเชื่อมาตลอดชีวิต มันคือความจริงที่เราสร้างขึ้น สมองของมนุษย์มีกลไกที่ไม่ธรรมดา เมื่อเราป้อนคำพูดเชิงบวก มันก็จะเริ่มเชื่อ และโลกภายนอกมันก็จะสะท้อนตามบทสนทนาที่เราพูดกับตัวเองอย่างช้าๆ การพูดเชิงบวกกับตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับการหลอกตัวเอง แต่มันคือการสร้างให้จิตใจของเรามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ซึ่งก็เหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์ นักจิตวิทยาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการพูดกับตัวเอง ช่วยหล่อหลอมเส้นประสาทในสมองของเรา คำ affirmation เชิงบวก หรือว่าคำยืนยันเชิงบวกที่เราใช้กับตัวเอง จะเสริมสร้างเส้นทางเชิงบวก ทำให้คิดและทำได้ง่ายขึ้นในลักษณะที่สอดคล้องกับความเชื่อที่แน่วแน่ของเรา ในทางกลับกันการพูดเชิงลบกับตัวเอง ก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบประสาทของเราเช่นกัน นำไปสู่ความสงสัยในตัวเอง ความกลัวและไม่ลงมือทำอะไรสักที การพูดกับตัวเองกลายเป็นความเชื่อของเรา ความเชื่อของเรากลายเป็นการกระทำ การกระทำของเรานำไปสู่ผลลัพธ์ และผลลัพธ์นั้นจะเสริมสร้างความเชื่อของเรา มันเป็นวัฏจักร ดังนั้น ถ้าเราต้องการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการในชีวิต สิ่งสำคัญคือเราต้องเริ่มวัฏจักรนี้ด้วยการพูดกับตัวเองดีๆ ที่สร้างพลังงานเชิงบวก ลองนึกภาพดูว่าถ้าเรายืนอยู่หน้ากระจกจักรวาล กระจกบานนี้ไม่เพียงสะท้อนรูปลักษณ์ภายนอกของเราเท่านั้น แต่ยังสะท้อนความเชื่อ ความคิด อารมณ์ และการพูดกับตัวเองของเรา สิ่งใดก็ตามที่เราฉายลงไปบนกระจกใบนี้ จักรวาลจะส่งสะท้อนกลับมาที่ตัวเองอย่างล้นเหลือ หากเราแสดงความขาดแคลน ความขาดแคลนก็จะกลับมาอย่างไม่ต้องสงสัย หากเราส่งความสงสัยหรือความกลัว นั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้รับ แต่ถ้าเรายืนหยัดอย่างมั่นคง มองที่การสะท้อนของจักรวาลนั้น แล้วส่งพลังเชิงบวก เป็นการยืนยัน จักรวาลจะสะท้อนความรู้สึกเหล่านั้นกลับมาหาเราเช่นกัน เราดูดซับและเชื่อในสิ่งที่เราบอกย้ำๆซ้ำๆกับตัวเอง พี่จะพูดอยู่เสมอว่าถ้าเราพูดเชิงลบอย่างต่อเนื่อง มันก็จะยอมรับว่าเรื่องนี้ที่เราพูดเป็นความจริง หลายคนมักจะประเมินผลกระทบของคำพูดเชิงลบกับตัวเองต่ำไป การพูดโดยไม่ไตร่ตรองแม้จะเป็นการพูดเล่น พูดส่อเสียด พูดแหย่ อะไรก็ตามที่เราพูดกับตัวเอง ส่งผลกลับเข้ามาในชีวิตของเราเสมอ เราอาจจะถามว่าต่อให้ฉันปรารถนาความสุข ทำไมโลกถึงส่งความทุกข์มาให้ เมื่อเราพูดสวนทางกับพลังงานที่เราส่ง เช่น ฉันต้องการความสุข แต่ข้างในของเรารู้สึกเป็นทุกข์ เราก็จะได้รับความทุกข์ ทุกคำพูดทุกความรู้สึกที่เราส่งออกไปคือแรงสั่นสะเทือน และแรงสั่นสะเทือนนั้นส่งไปยังจักรวาล และมันส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของเรา จิตใต้สำนึกไม่ได้ตัดสินว่าอะไรเป็นประโยชน์หรืออะไรเป็นบาปอะไรเป็นโทษ แต่จะเป็นการแสดงความเชื่อและการรับรู้ของตัวเองตามหน้าที่ของมัน เราจะดึงดูดในสิ่งที่เราคิดและพูดตลอดเวลา ถ้าเราพูดถึงความอ่อนแอตลอดเวลา ความอ่อนแอนั้นก็จะกลายเป็นชีวิตเรา ถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับความไร้ความรัก เราก็จะดึงดูดชีวิตที่ไร้ความรักเข้ามา ยังไงก็ตาม ความงามของจิตใต้สำนึกก็คือ มันสามารถถูกตั้งโปรแกรมใหม่ได้ ด้วยการป้อนคำยืนยันเชิงบวกที่ทรงพลังให้กับมัน คำยืนยันสถานะความสุขปัจจุบันของเรากำหนดบรรทัดฐานอารมณ์ที่ทรงพลัง ในท้ายที่สุด การพูดแค่สิ่งดีๆเกี่ยวกับเงินความสำเร็จไม่เพียงพอ เราต้องรู้สึกถึงอารมณ์นั้นอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่เรามี ด้วยความคิดทัศนคติว่าเราเพียงพอ เราจะเริ่มพูดในอารมณ์ที่แตกต่างออกไป เราจะบ่นน้อยลง และจะขอบคุณมากขึ้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะต้องระวังคำพูด และความรู้สึกของตัวเองระหว่างวัน พลังและสาระสำคัญของคำพูดนั้นล้ำลึก เมื่อเราพูดหรือแม้แต่คิด เรากำลังส่งแรงสั่นสะเทือน สร้างความเป็นจริงของตัวเอง ภาษาที่เราใช้โดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวเอง เป็นผลที่ละเอียดอ่อนและยาวนานต่อจิตใจของตัวเรา อย่างเช่น การล้อเล่นเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีที่เราทำให้ตัวเองดูแย่ แม้แต่เพื่อความสนุก อาจจะดูไม่เป็นอันตรายในขณะนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป คำพูดเหล่านั้นจะค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกของเรา และมีอิทธิพลต่อตัวเรา ต่อการรับรู้ตัวเอง และมุมมองโลกที่เรามี สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าทุกคำที่เราพูด สลักอารมณ์และความรู้สึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเราไม่หายไปไหน เมื่อเราสร้างความรู้สึก อะไรก็แล้วแต่มันจะยังอยู่ มันสะเทือนอยู่ในตัวของเรา และในที่สุดมันก็จะหล่อหลอมเป็นตัวเรา การบ่นอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น เวลาที่เรารู้สึกไม่พอใจ เรากำลังเสริมความแข็งแกร่งให้กับสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราเกิดความไม่พอใจ มันฝังลึกลงไปในชีวิตของตัวเรา สิ่งที่สามารถเห็นได้ในคู่รักบางคู่บ่นเกี่ยวกับคู่ของตัวเอง แทนที่จะพยายามเข้าใจและรักกัน พวกเขาก็จะจบลงด้วยความทุกข์มากขึ้น เพราะเขามัวแต่หมกมุ่นกับสิ่งที่เป็นลบ สิ่งที่เขาไม่ต้องการ การเลือกคำพูดที่ถูกต้องอย่างมีสติกลายเป็นการกระทำของการเพิ่มอำนาจให้กับสิ่งนั้นเติบโตขึ้น แทนที่จะพูดว่าฉันหวังว่าฉันจะจัดการสิ่งนี้ได้เป็นการยืนยันว่าฉันไว้ใจว่าฉันสามารถจัดการสิ่งนี้ได้ สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมีนัยยะสำคัญ จงเลือกคำพูดเชิงบวก เมื่อเราพูดคุยกับคนอื่น และพูดคุยกับตัวเอง แทนที่จะพูดว่าฉันหวังว่าฉันจะชนะ ให้พูดว่าฉันเชื่อว่าฉันจะชนะ มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างคำว่าหวังและคำว่าเชื่อ แทนที่จะพูดว่าฉันจะพยายามอย่างดีที่สุด ให้พูดว่าฉันเชื่อว่าฉันทำได้อย่างอัศจรรย์ เมื่อเราใช้คำพูดเชิงบวก เราจะนำมาซึ่งความสุขและพลังงานบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเรา คำพูดที่เราพูดมีพลังจริงๆ คำพูดที่เราใช้สามารถพูดได้มากเกี่ยวกับตัวเรา ไม่ว่าเราจะเป็นใครและเรารู้สึกอย่างไรข้างใน คำพูดเหล่านั้นบอกคนอื่นและเตือนถึงสิ่งที่พวกเขาคิดและรู้สึกจริงๆนั่นคือเหตุผลสำคัญที่จะต้องระมัดระวังสิ่งที่เราพูดกับตัวเอง พยายามพูดกับตัวเองด้วยความรักและความกรุณาเสมอ เมื่อเราใจดีและรักตัวเอง มันจะช่วยให้เราพูดและทำในทางบวกภายนอกเช่นกัน ด้วยการกระทำเช่นนี้ เราสามารถเปลี่ยนความคิดและคำพูดของเราให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง เมื่อเราพูดด้วยความรัก สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นตลอดเวลา คำพูดมีพลังมาก และสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาล หากเราไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพียงแค่ดูและฟังคนรอบตัวของเราดู คุณจะเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาพูดมักจะตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ดังนั้นจงรำลึกไว้เสมอว่ามีผลกระทบมากมายที่เกิดจากคำพูดของเรา คนที่ดิ้นรนกับเงินมักจะพูดถึงการต่อสู้ของพวกเขากับเงิน ในขณะที่คนที่มีเงินมักจะพูดถึงการเติบโตและโอกาส และสิ่งสำคัญก็คืออย่าตัดสินใครจากสิ่งนี้ ไม่ว่าใครจะมีมากหรือมีน้อย ทุกคนล้วนมีค่าและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว วิธีที่เขาเห็นโลกมาจากความคิดของพวกเขาและประสบการณ์ของพวกเขา สิ่งที่เราพูดในชีวิตประจำวัน สามารถกำหนดประสบการณ์ส่วนตัวของเราได้เหมือนกัน เหมือนกับว่าคำพูดของเราเป็นคาถาที่มีพลังวิเศษ มันสามารถชี้นำเราได้ไม่เพียงแค่ชีวิตนี้เท่านั้น เราเห็นข้อจำกัดหรือความเป็นไปได้หลายอย่างหลายวิธี พลังคำพูดและความคิดของเรายังคงดำเนินต่อไป สิ่งที่เราคิด พูดสามารถส่งผลกระทบไม่เพียงแต่ในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิ่งที่เราอาจไม่รู้หรือไม่เข้าใจด้วยซ้ำ ดังนั้นคำพูดของเราจะส่งผลกระทบที่ยาวนาน ปลุกพลังในตัวเราและใช้มันอย่างชาญฉลาด พูดด้วยความรัก แล้วเราจะเห็นว่ามีความรักเกิดขึ้นมากมายรอบตัวเรา แต่ถ้าเราใช้คำพูดที่แสดงความเกลียดชัง เราจะจบด้วยการดึงดูดพลังงานเชิงลบเข้ามาในชีวิต พร้อมทั้งปัญหามากมาย เราทุกคนมีพลังสร้างโลกที่น่าอัศจรรย์ จิตใจของเราไม่ใช่แค่สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่มันคือพลังอันล้ำค่า ที่เราจะสามารถสัมผัสได้ผ่านความคิดและความรู้สึกของเรา จงปลุกพลังงานนั้นขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่พิเศษที่จะสามารถทำให้โลกของเราเป็นโลกที่ดีที่สุดได้สำหรับตัวเรา ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ